หลาย ๆ ครั้งนะคะ เวลาที่คนถามว่าครูลิต้าเนี่ยประสบความสำเร็จได้ยังไงจริง ๆ แล้วครูอยากจะบอกแบบนี้ค่ะว่าคนเราทุกคนนะคะจะประสบความสำเร็จได้นะคะ คุณต้องมีเพื่อนและครอบครัวที่ดีค่ะ ครูนะคะเป็นคนหนึ่งที่มีครอบครัวที่น่ารักมากๆ ถ้าใครอยู่ใกล้ ๆ ครูนะคะเขาก็จะรู้ว่าครูเนี่ยมีครอบครัวที่น่ารักแล้วก็ช่วยส่งเสริมในการทำธุรกิจ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่น่ารักมากกว่านี้อีกนะคะ ก็คือการที่มีเพื่อนที่ดี เวลาที่คุณนะมีเพื่อนที่อยากที่จะสนับสนุนหรือว่าส่งเสริมคุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องมีเพื่อนที่เขาเข้าใจคุณ และเขาพร้อมสนับสนุน และเป็นกระจกสะท้อนให้คุณเนี่ยได้รู้ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้มันเป็นยังไง แต่ถ้าเพื่อนหลาย ๆ คนที่เราพยายามที่จะบอกว่าช่วยฉันหน่อยนะ ช่วยฉันกดไลค์หน่อยช่วงแรก ๆ ที่ครูสร้างตัวตนนะคะครูก็บอกให้เพื่อนๆนะช่วยกันกดไลค์หน่อยช่วยกันกดแชร์หน่อยแต่ว่าบางคนนะเขาก็รำคาญครูแล้วเขาก็มีการบล็อกเราไปก็มีหรือว่าเขาก็ไม่ได้ช่วยครูในการทำธุรกิจเลยนะคะ แบบบางทีให้แชร์ให้ก็ไม่แชร์ กดไลค์ให้ก็ไม่กดนะคะ คือจริง ๆ แล้วนะคะ ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ สิ่งที่เขาไม่ได้ช่วยเราเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ แต่ครูจะบอกแบบนี้ค่ะว่าทุกการเดินทางของคุณนะคะ คุณจะต้องผ่านคนหลายคนมาก แล้วคุณจะได้รู้ค่ะว่าเพื่อนคนไหนนะคะ หรือว่าสังคมไหนเนี่ยเขาพร้อมที่จะสนับสนุนคุณ แต่ถ้าใครคนนั้นนะคะเขาไม่ได้พร้อมที่จะสนับสนุนคุณ หรือว่าเขาไม่ได้เอื้อเฟื้อ หรือว่าช่วยเกื้อกูลคุณนะคะ นั่นหมายความว่าคุณก็ไม่ต้องไปเสียเวลากับเขานะคะ การที่เรานะคะมาทำธุรกิจมาสร้างตัวตนนะมันดีกว่าการที่จะไปยืมเงินเขาอีกนะคะ แต่ถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เห็นคุณค่าของคุณนะคะ นั่นหมายความว่าคุณก็ไม่จำเป็นนะคะที่ต้องไปเสียเวลาตัดไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าทุกๆการเดินทางของครูนะคะครูก็จะมีเพื่อนแท้ของครูเสมอนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่เรานะคะมีเพื่อนหลาย ๆ กลุ่มกลุ่มนี้อาจจะเป็นเพื่อนที่ช่วยกันสร้างตัวตนเขาก็จะสนับสนุนเรานะคะ ให้กดไลค์กดแชร์หรือว่าช่วยคอมเมนต์เรานะคะ แล้วก็มีอีกเพื่อนกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่อาจจะไม่เข้าใจเราแต่เวลาที่เราล้มนะคะเขาก็ support หัวใจเราเต็มที่ดังนั้นแล้วนะคะ ทุกการเดินทางในชีวิตของคุณ คุณจงรักษาเพื่อนของคุณเอาไว้นะคะ เพื่อนที่เขารักคุณแล้วก็ปรารถนาดีกับคุณ เพราะสุดท้ายแล้วในชีวิตของคุณนะคะ หากมีทั้งครอบครัวและเพื่อนที่ดีนะคะ ชีวิตของคุณจะสมบูรณ์แบบแบบ 100%เลยค่ะ